นักศึกษา ที่ สนใจ เรียนต่อครูเขียนสั้นๆนะครับ P cap คือสัดส่วนของนักศึกษาที่สนใจเรียนต่ออีก 2 ปี จากเดิมวทบก็จะได้วสบออกมาด้วยนะครับ แล้วครูก็ไปดูว่า จากโจทย์นั้นครูได้อะไรมาบ้าง และจะไปใช้สูตรไหนในการประมาณค่า นะครับ จากโจทย์ครูได้ค่า n นะครับ อันนี้ n เท่ากับ 200 200 สุ่มมามีคนสนใจอยู่ 25 x ของครูคือ 25 ครูมี x กับมี n ครูหาค่า p cap ได้เลย p cap หาได้จากสูตร x ส่วน n นะครับ x ส่วน n นะครับ ครูแทนค่าเป็น 25 ส่วน 200 ชัดเจนนะครับ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ค่าทศนิยมเท่ากับ 0.125 ครบถ้วนนะครับ พอได้ออกมาปุ๊บ ครูก็ไปดูซะว่าเราจะใช้สูตรไหน เราไม่ต้องเลือกสูตรให้ลำบากใจ มีสูตรเดียวแล้วจับใส่เลยนะครับ ก็จะพบว่า ดังนั้นโจทย์สั่งประมาณนะครับ ประมาณที่ 95% ครูระบุเลย 95% CI นะครับ ของ P ของสัดส่วนนะครับ คืออะไร ครูก็ไปลอกสูตร ดึงสูตรมาอีกครั้งสูตรนี้ ตกลงตรงกันนะครับ P อยู่ในช่วงนะครับ P cap บวก C alpha ส่วน 2 คูณ square root P cap Q cap ส่วนด้วย N สูตรครบถ้วนนะครับ ฝั่งซ้ายท่านก็ลอกลงไปแล้วก็เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกไปเป็นเครื่องหมายลบนะครับ P cap เรารู้ค่าอยู่แล้วนะครับ ชัดเจน 0.125 Q cap หาไม่ยาก P cap Q cap รวมกันต้องได้ 1 ท่านก็แค่เอา 1 ลบ 0.125 ก็จะได้เป็นค่า Q ออกมานะครับ N ก็รู้ที่ไม่รู้คือยวงนี้ยวงนี้ยวงนี้คือไม่รู้ ก็ไม่ลำบาก เพราะเราหากันมาแล้วหลายรอบ เราก็ไปดู alpha alpha ได้ 0.05 นะครับ อัลฟาได้จาก 95% CI 95% แสดงว่าค่าอัลฟาคือ 5% ก็เอามาคำนวณค่าอัลฟาหาอัลฟาส่วน2อัลฟาส่วน2เอา2ไปหารได้ 0.025 นะครับ ครบถ้วน เอาละ ครูก็เปิดตาราง C 0.025 นะครับ ไม่ลำบาก ค่านี้เปิดได้พอดีเป๊ะ 1.96 ได้ครบถ้วน เมื่อได้ค่าต่างๆครบถ้วน ครูก็แทนค่า P ของครูนะครับ ที่เราจะประมาณค่า อยู่ในช่วง 0.125 นะครับ บวก 1.96 นะครับ คูณอยู่กับ square root 0.125 นะครับ P cap Q cap ก็เอา 1 มาลบ ก็เหลือ 0.875 ครบถ้วนนะครับ ใส่วงเล็บคอมซะ ทั้งหมดหารด้วย n n คือ 200 ยัด n ลงไปให้ครบถ้วน ก็จะได้ครบถ้วน ฝั่งซ้ายดำเนินการต่อเอง เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบ ท่านก็จะได้ p กดจากเครื่องคิดเลขนะครับ อยู่ในช่วง 0.079 นะครับ แต่น้อยกว่า 0.171 ท่านต้องฝึกกดเครื่องคิดเลขนะครับ อันนี้ครูกดให้มันก็จะได้ออกมาเร็ว แต่เวลาท่านกดท่านก็ต้องค่อยๆเซตเครื่องดีๆ แล้วก็ค่อยๆกดแทนค่าไปเรื่อยๆ มันจะได้ตรงกับของครู ครบถ้วนแล้วนะครับ ครูสรุปเลย ดังนั้น ช่วง ความเชื่อมั่น ช่วงความเชื่อมั่นนะครับ ช่วงความเชื่อมั่น 95% 95% ของสัดส่วนนะครับ ของ นักศึกษา ที่ สนใจ เรียนต่อ 2 ปีนะครับครูขอเขียนสั้นๆ แค่เรียนต่อพอ คือ ช่วงความเชื่อมั่นมัน 95% เราคำนวณแล้วได้ P อยู่ในช่วง 0.079 นะครับ แต่น้อยกว่า 0.171 ครบถ้วนทุกอย่างนะครับ ตัวอย่างก็ครบถ้วน ค่อยๆไล่กันไป แล้วก็จะได้กันนะครับ